สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะจะชวนมาทำบราวนี่ชีสเค้กนะคะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ตัวเนื้อบราวนี่จะมีความฉ่ำๆนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วตัวชีสเค้กจะมีความละมุนมากๆเลยนะคะ กินพร้อมกันนี่จะมีความแบบอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วตัวบราวนี่เป็นเนื้อฝัดนะคะ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หวานกำลังดีนะคะ แล้วก็สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาละลายตัวช็อกโกแลตกับเนยก่อนนะคะ เราวันนี้นะคะจะใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ชนิดใดก็ได้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ตามด้วยเนยสดนะคะ ชนิดเค็มนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีสามารถใช้ชนิดจืดได้นะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะนำเขาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็เอาออกมาคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ละลายดีก็นำไปใส่อีก สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็มาคนนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีไมโครเวฟนะคะ เราก็สามารถ ใช้แบบตุ๋นได้นะคะ ก็คือตั้งน้ำร้อนนะคะ แล้วก็นำภาชนะใส่อีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนะคะ ไปตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ สามสิบ วินาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองคนดูนะคะ คนเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ให้ตัวช็อกโกแลตละลายดีเลยนะคะ แบบนี้คือยังไม่ละลายดีนะคะ เดี๋ยวเรานำไปเวฟอีก สามสิบ วินาทีนะคะ นี่เราก็เอาออกมานะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเงาๆแล้วก็ช็อกโกแลตละลายดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้นะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีตัว ไข่ไก่กันนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ไข่ไก่นะคะ ทั้งหมดสองฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปนะคะ พอเราใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ให้ตัวน้ำตาลทรายพอละลายดีนะคะ นี่นะคะ เราจะตีประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตนะคะ ที่เราตุ๋นไว้นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตัวช็อกโกแลตเขาจะมีความอุ่นๆอยู่นะคะ ไม่ถึงกับร้อนนะคะ ต้องพักให้เขาพออุ่นๆนะคะ ไม่ ถ้าเราใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปนะคะ ไม่งั้นตัวไข่ก็จะสุกได้นะคะ เราก็ ใส่นะคะ ช็อกโกแลตยังอุ่นๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดเราใส่ตอนที่เขาร้อนนะคะ ตัวไข่ของเราก็จะสุกได้นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งกันนะคะ วันนี้จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ชนิดใดก็ได้ ร่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผงโกโก้นะคะ ร่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใส่ลงไปเลย พอเราใส่นะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ เราก็คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวครีมชีสกันนะคะ ครีมชีสนะคะ เราก็ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เขาก็จะนิ่มๆนะคะ กดไปก็นิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีเขานะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ให้เนื้อได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราปาดอ่างสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะแบ่งใส่นะคะ น้ำตาลนะคะ สองรอบนะคะ แล้วก็ตีเขาเลยค่ะ พอตัวน้ำตาลนะคะ หมดรอบแรกนะคะ เราก็ปาดอ่างนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลรอบที่สองลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ตีเขาจนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วก็ตัวครีมชีสเข้ากันนะคะ ไม่เป็นเม็ดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีประมาณนี้แล้วก็ปัดอ่างอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ตัวไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ ทยอยใส่ทีละหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ตีเขาให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็ตามด้วยไข่ไก่อีกหนึ่งฟองนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีตะกร้อไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ก็ออกแรงนิดนึงนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูนะคะว่า ยังมีตัวครีมชีสที่ยังละลายไม่ดีหรือเปล่าอะค่ะ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา ไปเทตัวบราวนี่ชีสเค้กกันนะคะ ขนาดถาดที่ใช้นะคะ วันนี้จะเป็นขนาดถาด แปดคูณแปด นะคะ สูง สอง นิ้วนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปวอร์มเตาอบนะคะ เปิดเตาด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เปิดไฟบนล่าง จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวบราวนี่นะคะ เทก่อนนะคะ เราพักเขาไว้นะคะ แล้วก็คนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตัวบราวนี่ของเราก็จะหนืดหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาเทเลยนะคะ เทไม่ต้องหมดนะคะ เราก็เผื่อเอาไว้ทำลายเขาด้วยนะคะ เราก็จะเหลือไว้สักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้เข้ามุมเลยนะคะ พอเราใส่ตัวบราวนี่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตามด้วยตัวครีมชีสนะคะ ที่เราทำไว้ คนเขาก่อนนะคะ สักหนึ่งรอบ จากนั้นเราก็เทลงเลยนะคะ ขนาดถาดที่เราใช้นะคะ ถ้าเราชอบตัวขนมสูงนะคะ เราก็ปรับลดลงมานะคะ เป็น เจ็ดคูณเจ็ด ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบแบบไซส์บางๆ พอดีพอดีก็ เก้าคูณเก้า นะคะ วันนี้บ้านขนมจะใช้ แปดคูณแปด นะคะ พอเราใส่ตัวครีมชีสลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวลายขนมกันนะคะ เราก็จะใส่ถุงบีบแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดทางบ้านไม่มีถุงบีบก็สามารถใช้เป็น ถุงแกงนะคะ หรือไม่ก็ช้อนนะคะ ตักได้เลยนะคะ ไม่ต้อง เน้น มากก็ได้นะคะ ลายนะคะ แล้วแต่ความชอบของทางบ้านเลยนะคะ ว่าจะชอบประมาณไหนนะคะ ลายไหน แล้วเราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ หรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ ทำลายนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลายนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าอบกันเลยนะคะ ระยะเวลาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ เราก็สังเกตสีนะคะ แล้วก็สังเกตตัวบราวนี่ของเรานะคะ ถ้าเกิดยังไม่สุกดีเราก็เพิ่มระยะเวลาในการอบไปอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะเขายังร้อนๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ทางบ้านไม่รีบนะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็ พออีกวันหนึ่งก็นำมาตัดชิ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวเนื้อขนมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวบราวนี่ชีสเค้กของเราก็ เย็นแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ เนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อบราวนี่ ตัวชีสเค้กบราวนี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เวลาเราตัดชิ้นนะคะ เราก็ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ขนาดไหนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัวบราวนี่ชีสเค้กนะคะ เนื้อหนึบๆนะคะ แล้วตัวชีสเค้ก เปรี้ยวๆนะคะ หวานตัดกับหวานด้านล่างนะคะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ